ลูก้า
ไปหลังไม้ตรงนั้นก็ได้
ทำมันซะ ช่วยโลกใบนี้ไว้ ลูก้าช่วยโลกใบนี้ไว้
เฮ้ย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 
เอ้ยจะไอ้สวยสวยสวย ชิบหายแล้วว้าว ทันทัน ทันเอากดผิดกูไม่ได้จะกด Emote กูไม่ได้จะกด Emote ขอโทษขอโทษ กูกดผิด
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
คือแบบ
ส่งจดหมายรักให้ใครดี
ไอ้ตาเมื่อกี้อะรันพอจุดเครื่องเสร็จใช่ไหมเมาส์พี่หายเลยอะ พี่ต้องพับจอทีนึงอะ
คือ
โคตรแกงเลย
อ๋อเมาส์บอกจุดแล้วไปแล้ว
เป็นที่ skin เอาแม่มดสาวโหลด map ไม่เสร็จแน่เลยโดน
สวัสดีครับ
โหลด map เสร็จแล้ว
สวัสดีครับอุ้ย อมลิควิด
ลิควิดนี่เอาไว้ลบกระดาษแต่ลบหัวใจเราไม่ออกหรอกนะ
โดนแถมาพบกันทันใดว้าว
พี่รันครับสวัสดีแมวยุนกี่จ้า
ว้าว
ไม่เป็นไรจ้า
ไม่เหลืออะไรไม่ช่วยตัวเองแล้ว
อ๋อ
หนวดมา
เอ้า
เสร็จกูแน่ทาโกยากิ
อร่อย
อร่อย น้อย
ของชอบน้องเลย
ไม่ดูพี่รัน
เฮ้ยเขาเห็นแล้วเนี่ย
อยากทำเลยสวัสดีจ้า พี่ก็ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
ชิบหายแล้วเขาเอาพี่ต่อ เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว มาปั่นกับแฟนนัตตี้อยู่เฮ้ยแฟนนัตตี้ปั่นเลยดิเอ้ยไม่ใช่ฮิวเลยสิ เฮ้ย
แบบเขาก็ปั่นอยู่เขาก็บอกทำไมฉันบอกส่งว่าฉันปั่นอีกรอบนะ
เฮ้ยมันเดินคู่กันน่ะเฮ้ย จะทำอะไรก็ได้แต่จะทำอย่างนี้ไม่ได้ เขาบอกได้ดิอยากทำ
ได้ไงวะเนี่ยโดนตีได้ไงวะเนี่ยได้ยังไงเนี่ย ได้ยังไงวะ
จี้ฮิวพี่หน่อยสิ
ไม่นะ
พี่วิ่งมาอ้าว ไม่นึกว่าจี้จะทำอย่างนี้เลยขอปั่นด้วย
เขาไปเฝ้านะ อาเลน
แทรกกลางระหว่างพวกเธอ
ปามือกลับไปปามือกลับไป
ไม่เป็นไร
กลับไปสองตัวเลยระวัง
ฉันจะแทรกกลาง
ลุยแล้วนะลุยแล้วบีไทยบอกเลยลุยแล้วนะ
ลุยแล้วนะ
เกาหลังพี่ดี เออโหตรงนี้นัวเนียมาก
เราให้สองคนเลย
เหมือนฉันเป็นส่วนเกินเลยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ส่วนเกิน
โอเอ
เรามันก็แค่ส่วนเกิน
ทิ้งลูก้าไป
ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป
เอาทิ้งลูก้าบอกตาย
ไปไหนก็ไป
ใจฉันเจ็บปวดแล้ว
เจ็บปวดแล้ว เหลือเกิน
ขอบคุณจ้ะ
แม่มดสาวลาก่อนนะ เธอคือผู้โชคดี
เราหลังกันเสร็จแล้วขอบคุณดาว15ดวงน้องปอ
ไปซื้อของดีกว่า
เล่นเกมได้เลยจ้าช่วงปีใหม่เนาะเล่นเล่นพักผ่อนเยอะ
เนี่ยเล่นตาบอดก็มาก็เจอแต่ฮันเนี่ยเขาเล่นเอ็ดการ์ไม่เจอหน้าฮันสักทีเลย เจอแล้วก็ได้เจอก็ได้ขอบคุณ
ไอ้ทำอะไรจี้วะ ทำอะไรจี้วะไป เฮ้ย นิสัยไม่ดื้อ
น้องอยากจะซื้อของเหลือเกิน
โอเคเขาตามพี่แทนแล้วจี้อ้าวกลับไปแล้วอย่างวะ
เดี๋ยว
จี้เขากลับไปแล้วจี้เขากลับไปแล้ว
เขาไม่ส นใจน้องจริงเหรอ อ่ะซื้อของแม่งเลยแล้วกัน
ไปเขาลุ่มหลงเหรอเขาลุ่มหลงกันหลัง
เดี๋ยว
สมน้ำหน้าคนนั้นตายไป
<laughs> ฉันหน้าด้านเกินไป
นี่สินะ
จี้ฮิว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 ตรงนี้ฮิวตรงนี้มา
ฉันขอโทษด้วย
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ครับ
ฮิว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  กล้าฟาดหลังสวยๆอย่างนี้ได้ยังไงมันช่างกล้าเหลือเกินอ่ะ
หลังเป็นรอย
กินปลาหมึกก่อนช่วยพี่กินปลาหมึกหน่อยสิ ดีมากดีมาก
กับเป็นแก๊สมีคนทั้ง
ให้หลังอย่างนี้เป็นรอยได้ยังไงเนี่ยฮะจิตใจเขาทำด้วยอะไรช่างชั่วชั่วช้าเหลือเกิน
ไป เออช่วงปีใหม่ไปพักกันเถอะเราอะ
ไป อ้าวมีคนตายเหรอ
อ้าวไม่นะ
คนแรกที่โดนรุมเลยอะพี่
<laughs> สู้ๆนะเพื่อน เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ทำไมหัวใจมัน
จี้อย่าให้เขาเห็นให้เขาเห็นพี่ ให้เขาเห็นพี่อย่าให้เขาเห็นจี้
ไม่นะพี่แก้ว พี่เหนือ
ฮะ
พี่เหนือโดนไล่
เฮ้ย โอ้มันตัวทองมาเลยว่ะตัวทองเหรอ
หลุมอยู่หัวเรือ
<laughs> ตัวทองเหรอใช้ตัวทองไปแล้วด้วยใช่ไหมเราน่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะทวา
พี่
มีคนเล่น
นอตันเราขอโทษคือแบบว่าวิ่งหนีไปเจอแอนจี๊บค่ะ
หลุมอยู่หัวเรือ
โอ้ไม่ วิ่งไปเจอมือขอบคุณนะ
ปลาหมึกอยู่กับพี่ปลาหมึกอยู่กับพี่ ชิบหายแล้วแอนก็อยู่นี่ เอานี่ไปกิน พี่ตายแน่เลยพี่ไม่เหลืออะไรช่วยเหลือตัวพี่เองละ
เดี๋ยวน้องปลาไอ้น้องส่งหมาไปให้แป๊บนึงพี่น้องปลาหมาว่าตรงฟ้า
จะไป
ปลาหมา
ไอ้เรื่องไอ้วิว
คนปลาหมา2019 2020 2021
ไม่นะ 2080 2080
2080
80 80
ว่าสันดิ
ว่าสั่น
เฮ้ยบล็อกพี่ทีนึงดิเออไม่ต้องแล้ว โอ้แมวมาไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวล้มนะเนี่ย
โหปลาหมึกตรงนี้ทำไมเยอะจังเลยอะ
โอ้ช่วยด้วยลูก้า ลูก้าบอกเรื่องมึง
มันจะปลาหมาพูดผิดพูดผิด
พี่กำลังจะตายอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเช่นนี้
ไม่นะ ไม่นะฉันอยู่เพื่อคนอื่นมาโดยตลอด ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นมาโดยตลอด
เราขอโทษ
นี่ก็รีบยิงจังเลย
อยู่ตรงไหนดีพี่
ลูก้า
ไปหลังไม้ตรงนั้นก็ได้
ทำมันซะ ช่วยโลกใบนี้ไว้ ลูก้าช่วยโลกใบนี้ไว้
เดี๋ยวการบูลลี่ฮันเตอร์
พี่
รู้ดู
เออ
รับให้รับให้แล้วรับให้แล้ว
ช่วยโลกใบนี้ไว้
เฮ้ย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 
จบ
เอ้ยจะ
มัน
ไอ้สวยสวยสวย ช่วยโลกใบนี้ไว้
เมอร์เซนเมอร์เซนเมอร์เซนใครเขา
ขอโทษ
มันมีคนหุ่นอยู่ใกล้เมอร์เซน
พี่วิ่งไปเลย
เหลือสองเครื่องเหลือสองเครื่อง
น้องปั่นอยู่เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียวน้องปั่น
โอเคโอเคโอเค
กอดทองใส่
กดขอโทษหน้า
เออ
กอดทองอ่ะนะฮะ เสียใจ
โอ้โหข
หลุมอยู่หัวเรือนะครับ
องยังไม่ซื้อเลย
พี่คิวต้องส่งหมาไปช่วย
ได้เลย
ไปนะ ของเออ
ช่วยโลกใบนี้ไว้
หมาน้องแหวนอยู่
โอ้
ไปเลยจิมมี่
จี้ไม่นะ พี่จะตายอยู่แล้ว
ไปวิ่งเร็วขึ้นเหมือนให้เหมือนใจฉันเลย
ช่วยโลกใบนี้ไว้ เฮ้ยมึง
ไม่นะ
หนวดมึงหมดสักทีเถอะ
พี่จะคิดถึงทุกคน
โอ้ my god ปั่นช้ามากเจ็บ6คน panic 6
พี่ก็จะคิดถึงทุกคนใกล้เสร็จหรือยัง
เลย เสียใจด้วยนะพี่มีน้องปั่นอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่ตายแล้ว
เออ
จี้ลากคน
เจ แฟนจีลงไปแล้ว
โอ้เชิดเครื่องเพิ่งเปิดใหม่
เปิดใหม่เลยเหรอ
ใช่
เปิดใหม่เลยเหรอ
ปั่นเลย
พี่รอดแล้วอะฮะว่าไง
เพื่อนมาช่วยปั่น
พี่แต่หนูไม่รอดพี่
เพื่อนมาช่วยปั่นแล้ว
อะไรพี่กำลังจะตายพี่วิ่งไปช่วยไม่ได้พี่กำลังจะตาย
พี่
พี่ต้องซื้อของ
ปั่นกันน้องปั่นอยู่น้องปั่นไม่มีใคร
เดี๋ยวพี่ฮิวก่อน พี่ไปช่วยไม่ได้เลือดพี่ไม่เต็มอ่ะ
ไม่นะ
พี่สองตัวเฝ้าอ่ะ
ลาก่อนอะไร
ลาก่อนพี่
โอ้ย แล้วมันไหลตุยเย่ใช่เอ็มพักผ่อนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยเพื่อนแบบไปช่วยเหลือว่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยได้แล้วเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ทำไมลูก้าเธอไม่ต้องฝืนตัวเองหรอกนะ
ไม่เป็นไรเครื่องจะเสร็จแล้ว
จริงเหรอโอเค
ใช่
จะเข้าไปช่วยเอง ขอโทษนะอเลนขอโทษนะจี้
ไม่นะวิ่งมาได้ไง ไม่เป็นไรพี่เออ
ลาก่อน
ลูกาด แตกพ่าย
โอเคแตกไพ่แต่เราต้องไม่แบ
แฉลงอยู่ไหนแฉลง
หลุมอยู่หัวเรือครับหลุมอยู่หัวเรือครับ
แฉลงอยู่ใส โอ้ไม่ก็อยู่บนเรือ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปซื้อเองเฮ้ยได้หรือเปล่าวะ
เออแมนเอแมน
พี่ซื้อไม่ได้แล้วพี่ซื้อไม่ได้แล้วเข้ามาเขาเห็นหลุมแล้วด้วยเขาเห็นหลุมแล้วด้วย
อยู่ข้างหน้า
ตัวทอง ไม่กดเหรอ
น้องจะพยายามหลอกล่อตรงท้ายเรือน้องจะหลอกล่อท้ายเรือ
พี่หลอกล่อขึ้นมาบนเรือแล้วปลาหมึกไม่ขึ้น
มาแชร์หน่อยพี่ทำกันบ้านไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ10
งั้นพี่จะไปซื้อแฉลง
ดาวนะ พี่ปลาหมึกด้านล่างไปซื้อเลยค่ะ
อ่ะพี่กำลังซื้อ
ไปเอ้ย hunter 2ตัว น้องไม่สามารถที่ hunter 2ตัวแต่นี้แหละมันต้องแยกไปหลุมตัวนึง
มันต้องแยกไปหลุมตัวหนึ่งแล้วแหละ
ไปเร็ว มีคนแอบเปิดประตูอยู่ มีคนแอบเปิดประตูอยู่
ปลาหมึกมาปลาหมึกมา ตัวทองแล้วตัวทองแล้ว
โอ้โห เขากำลังโกรธเขากำลังโกรธ
กดน้ำหอมไม่ได้
เขาโกรธมากๆแต่เขากดตัวทองไปแล้ว
กำลังโกรธ
พี่จะสปิน
โอ้เชิด
ชิบหายแล้ว ฮันฮัน
พี่
ฮันเอากดผิดกูไม่ได้จะกด emote กูไม่ได้จะกด emote ขอโทษขอโทษ กูกดผิด
ทำให้เขาโกรธไม่นะ
พี่เปาพี่เปา
เต็มเลย หนวดเต็ม
พี่ไม่ได้จะกดพี่ไม่ได้จะกด
พี่หนวดลายล้อมพี่มาก
พี่
เขารักพี่ขนาดไหน
ออกไม่ออกเลยนะเพราะน้องจะจากพี่ไปใน3 2แหละ
กูตายแน่เลยคือไม่ได้จะกด emote อะแต่หน้าจอ emote มันขึ้นมาแล้วมันเลยต้องกดอะ ไม่ได้จะกดจริงๆ
ไม่นะ
โกรธ
แล้วมาวางตรงนี้
เขาเคลียร์หนวดให้แล้วอ่ะเขาเคลียร์หนวดให้แล้ว
ไม่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว รัน รันเป็นไงบ้างอะ
น้องสามารถลงหลุมได้แต่นั้น พอน้องหลุดแต่ว่า
แต่ว่า
กัดหอยมัน อย่าทำหนู พี่ น้องลงหลุมได้
ว่าไง เออลงได้ลงไปเลยรันลงได้ลงไปเลย
ไม่หมายถึงมันต้องออกมันต้องออก
พี่ต้องรอด
เออเราขอโทษ
พี่ต้องรอด
พี่ไม่ได้รอด
ถ้าจิตใจเรามันสู้ได้อะ
มันก็ต้องสู้ได้ใช่ไหม
ใช่ เขากำลังกระโดดมา เขากระโดดมา
น่ากลัวเหลือเกิน
เออก็ให้กูออกแต่แรกก็แค่นั้นแหละโอ้ย
พี่หรือพี่คนเดียวแล้วนะ
รัน
เขาจะจับพี่มาทำอาหารกิน
เราต้องฆ่าพี่แล้วอ้าวลงหลุมแล้ว
เอ้ยมนุษยชาติยื้อมาเสมอได้ว่ะเอา
เอาวะ
ไอ้บ้าโอ้ยเมื่อกี้โคตรรุดอะแต่ไอตอนนั้นอะลนจริงๆนะแล้วมือไม้แม่งไปโดน emote แม่งเลย